เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็น่าตื่นเต้นครับกับเป็นการ
เธอ นักข่าวมาเยอะมากเลยอะ
รวมตัวของ ศิลปินน้องเน็กนฤพลครับจากแกรมมี่โกลด์ครับ
เน็กค่ะ
แล้วก็
แกมิโก
น้องเบลนิภาดาจากแกรมมี่โกลด์ครับ
เบลนิพาดาแกมิโกค่ะ
แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคร
อุ้ยพระแรงค่ะ
ั บ
อุ้ยทำไมวันนี้พ่อพูดพอจัง
แล้วก็ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง
ออมแอมพี่ออมแอม
แล้วก็พี่อ๊อฟสุรพลครับ แล้วตอนนี้มีพี่การทัศนะพลัง
เธอแต่ละคนฉันรักหมดเลยอะพี่การ
นะครับแล้วก็ที่มาวันนี้มีน้องน้ำแข็งทิพวรรณ
น้ำแข็งทิพวรรณ
แล้วก็ศิลปินหลายๆคนศิลปินดาราหลายๆคนที่ไม่ว่างวันนี้ครับ
เธอนี่คือพลิกวงการหมอลำแล้วนะ
เราก็จะมา fitting อีกวันที่ 28 ก็มีพี่ตูมตามยุทธนา
ตูมตามยุทธนา
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ว้ายพี่บี
ครับแล้วก็ดาราอีกหลายๆคน
ขนลุกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเตรียมเลยค่ะ หมอลำคายอ้อพ่อโจควักเงินเองแล้วค่ะตอนนี้
ผมว่าเป็น ผมมีโอกาสทำภาพยนตร์เรื่องหนึ่งก็คืออยาก
อยากให้ดูค่ะ
พี่น้องติดตามหลายๆหรือคนหูจักหลายๆ
พ่อดูตื่นเต้นอะ เขาตื่นเต้นกับสิ่งนี้จริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีบทบาทที่ character ตรงกับศิลปินคนหนึ่ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังมีหนังค่ะใครเผื่อใครไม่รู้ นี่กำลังเปิดกล้องค่ะกำลังถ่ายโปสเตอร์ป้ายยาค่ะพี่ๆ
ครับสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ
เปิดใจเรื่องคายอ้อ
คือ ผมได้ตัดสินใจทำเรื่องนี้ก็คือ
คายอ้อ
ที่เป็นอีกหนึ่งมิติบริบทของ
อีกหนึ่งมิติค่ะพี่
คนอีสานที่มีความเชื่อ
อ่า
นะครับกับสิ่งที่กราบไหว้เคารพบูชาของเหล่าศิลปิน
ค่ะพ่อ
นะครับไม่ใช่ตั้งแต่เฉพาะหมอลำใหญ่เท่านั้นก็จะมีหมอลำซิ่งหมอลำกลอนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หลากหลายอาชีพ
อ๋อ หมอลำซิ่งหมอลำกรด้วยค่ะพ่อ อ๋อ
ที่มีสิ่งเคารพกราบไหว้ก่อนที่จะทำการแสดงหรือก่อนที่จะทำมาหากินก็ยกมือใส่หัวแล้วก็มีน้ำแดงมีเครื่องกราบไหว้นั่นคือที่เรียกว่า
อ่า อ่าพ่อค่ะ
คายอ้อ นะครับแล้วก็ถ้า
อ๋อคายอ้อ แล้วนักแสดงแกมมี่โก
ได้มองเห็นว่า ศิลปิน
หมอ
หรือวงการหมอลำ
แชมป์หมอลำไอดอล
ยังมีความเชื่อยังมีการปฏิบัติ
อุ๋งอิ๋ง ดาราดาวรุ่ง และนางเอก
ขนบธรรมเนียม ของการนับถือคายอ้อ
ดาวรุ่งเบอร์หนึ่งออมแอม
ในตอนนี้อยู่ครับ
ออบวกออบวกแกมมี่โกบวก
นานครับ ครับโอ้โหแบบ
นิวเจเนเทนเมนต์บวก
ทางผู้จัดและผู้กำกับ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บวกสารพัด
นานครับในการหาข้อมูล
ทั้งวงการหมอลำแล้วค่ะตอนนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ
ลงพื้นที่ ทั้งเฟ้นหานักแสดง
ขนลุกแล้วนะอยากดูแล้วนะ
คุยกับพี่เน็กเลยนะฮะ
ฉันเห็นนะอุ๋งอิ๋งอะอุ๋งอิ๋งอะภูมิใจในตัวพ่อในการตอบ อุ๋งอิ๋งจะหลุดตลอดเลยนะคือแบบภูมิใจในตัวพ่อในการตอบนักข่าวมากพ่อตอบนักข่าวเก่ง